เห็นช้างขี้แล้วก็ขี้
ช้างขี้ ขี้ออก
รู้ไหม
ให้รู้คงตอบไปแล้วอะ
เอา
ล้วงคองู
ห้องห้อง
หมาเห่า
พูดประเภทของแม่น้ำมาดิห้วยหนอง
จอก อุ้ย อุ้ย
คู่ คู่รักใหม่ๆเขาเรียกว่าอะไร
ข้าวใหม่ประมาณใช่ปะ
ใช่
เย้
สวัสดีครับพี่เกตกับพี่แยมนะครับเราสองคนมาจากละครเพชฌฆาตจันเจ้าวันนี้เราจะมาเล่นเกม
สวัสดีค่ะ วัดความรู้ภาษาไทย
วัดความรู้ภาษาไทยของแยม
ของพี่เกด
เออ ทำไมไม่เคยได้ยินอันนี้วะ
เอ้ยมายังไงวะ
ข้ามข้ามข้าม
มายังไงวะ
ตบมือข้างเดียวไม่ได้ยินตบมือข้างเดียวไม่ดังตบมือข้างเดียว พูดเอ่อลิงเหรอลิงลิงจับมือถือแขนจับจับแพะชนแกะ
เออ แม่ แม่เออ ยากอ่ะไม่เอายังไม่อยากไป ยังไม่อยากทายยังไม่รู้จักสักคำเลย แว่น มองสายตายาวสายตาสั้นมองเห็น
เห็น
เห็น
เป็นเป็น
เห็นช้าง
ใช่ อันนั้นอะที่เธอทายที่ฉันทายอะเออแล้วก็
ขี้ ตด
เห็นช้างขี้แล้วก็ย้ำอีกทีนึง
ขี้ เห็นช้างขี้ ตด
ไม่ไม่ไม่คำเดิมคำเดิมเห็นช้างขี้แล้วก็ขี้
ช้างขี้ ขี้ออก
เห็นช้างขี้ขี้ถูกแล้วอ่า
ขี้
follow follow
ตามเห็นช้างขี้ขี้ตาม
ตาม ตามตามเป็น
ตามช้างตามตามช้าง
เออ เออถูกเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างถูกต้อง
โหอย่างยาก
เวลาเราจะอ้วกอ่ะเราต้องทำอะไร
ล้วง
ล้วงอันนี้อะไร
คอ งูล้วงคองู
ห้องห้อง
หมาเห่าล้วงคองูเห่า
เออ
เอ้ย เขียน
เขียนปีนี้ปีอะไร
ปีเสือ
เขียนอะไร
เขียนเสือ ให้เขียนเสือให้
เขียนเสือให้รู้ไหม
ให้รู้คงตอบไปแล้วอะ
เอา <laughs> งอ
วัว กลัวเขียนเสือให้วัวกลัว
อ้า
เอ้ยใบ้เก่งอะ
ว ถ้าสมมติอย่างเงี้ย
เดิน
แต่ว่าเราอย่างเงี้ยเราอย่างเงี้ย
ก้าว ถอย ถอยก้าว
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
ถอยหลัง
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 สมมติเป็นประตูแล้วประตูแล้วเราก็
ถอยหลังก้าวเข้าไป
เข้าพูดประเภทของแม่น้ำมาดิห้วยหนอง
จอก
น้ำที่มันอาจจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเขาเรียกว่าอะไรน้ำมาจากไหนเอ่อ
คลอง
คลองถอยหลังเข้า
เข้าคลอง
ถูกต้อง
เอ้ยหนองจอก
หนองจอก
เตะถีบหัว
หืม เอ่อเวลา ของที่สั่งไปจะมา
ส่ง
ถูกต้องรวมกันเป็นหีบ
หีบหัวส่งอ๋อ
ถูกหู
เออมีหลายๆอันที่ยากอ่ะ
คุณครูทำอะไรนักเรียนคุณครู
สอน
สอนสัตว์ที่อยู่ในน้ำที่แบบ
จระเข้
สอนจระเข้
ให้ว่ายน้ำ
เออ เรากินอะไรที่เป็นเม็ดเม็ด
ข้าว
อุ้ยแบบ
หุย หุย
อะไร
หุย
คู่ คู่รักใหม่ๆเขาเรียกว่าอะไร
ข้าวใหม่ประมาณใช่ปะ
ใช่
เย้
คอมพิวหูอ่ะ
งู
เอ่อขนมจีนน้ำหนึ่งมันจะมีน้ำยาแล้วมีน้ำอะไรอีก
น้ำเงี้ยว
เออแล้วฟันที่แหลมๆเรียกว่าอะไร
เคี่ยว
แล้วก็
ให้
ตรงข้ามกับให้
ได้
ตรงข้ามกับให้
เอา
ตรงข้ามกับให้มีอีกมีอีกแบบ
แล้วเข้ามาให้ไม่ให้ขอ
เอองู
งู
เงี้ยวเขี้ยว
เงี้ยวเคี้ยวขอ
ขอ
อะไรวะคำอะไรวะอะไรวะโอ๊ยแต่ใบเก่งมากเลยอ่ะสนุกอ่ะแต่รู้เลยว่าเราไม่เหมาะกับเกมเนี้ย
สนุกว่ะ <laughs> เอาจริงบางอันอ่ะเราก็ไม่ได้รู้คำแปลทุกอันนึกออกปะ
แต่ก็ต้องพูดทีละคำใช่ไหม
เออใช่ห้วยหนองกะว่ามาจะประคองห้วยหนองจอก เกิน limit ที่เราตั้งไว้เพราะว่าเขาก็ต่อเวลาให้เราโคตรนาน
น้องจอก